กินบ่อยไตเสื่อม เรื่องสำคัญที่ท่านต้องรู้ครับ ไตเสื่อมเร็วแม้จะอายุยังน้อย เพราะฉะนั้นนะครับ เรื่องนี้คือเรื่องสำคัญที่เราต้องฟังให้จบ อาหารโซเดียมสูงที่ก่อให้เสี่ยงโรคไต หลายคนมักจะโฟกัสมุ่งเป้าไปที่อาหารเค็มจัดที่ปรุงด้วยเกลือหรือน้ำปลาเท่านั้น แต่จริงๆแล้วอาจจะมาในรูปแบบของอาหารที่น่ากินและดีต่อใจหลากหลายรสชาติก็ได้ ที่ทำให้ไตเสื่อมได้ อย่างที่หนึ่งครับ เครื่องปรุงรสต่างๆ นอกจากเกลือน้ำปลาหรือซีอิ๊วแล้วนะครับ ยังรวมไปถึงซอสมะเขือเทศ ซอสพริก น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มซีฟู้ด ก็มีปริมาณโซเดียมสูงที่ไม่แพ้กันครับ อย่างที่สองครับ คืออาหารแปรรูปยอดนิยมอย่างไส้กรอก เบคอน แฮม ขนมกรุบกรอบยามดึกหรือกับแกล้มของทุกคน ลูกชิ้นข้างทางรวมถึงอาหารหมักดอง ส่งผลให้ไตเสียทั้งนั้นครับ สาม สารปรุงแต่งอาหาร เช่น ผงฟู สารกันบูด หรือสารกันเชื้อราในขนมปัง และ สี่ คืออาหารกึ่งสำเร็จรูปที่เราชอบกินกัน ยกตัวอย่างเช่น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เพราะฉะนั้นนะครับ วันหนึ่งร่างกายคนเรารับโซเดียมได้ไม่เกิน สองพัน มิลลิกรัม หรือเท่ากับ หนึ่ง ช้อนชา หรือเท่ากับปริมาณ ห้า กรัม เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าลืมดูแลไตของทุกท่านนะครับ และความรู้ดีๆเหล่านี้นะครับ เรามีให้เรื่อยๆเลยครับ เพียงแค่กดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆของทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับ